อุ๊ย คือเมื่อวานมงลงไงคะ วันนี้ก็ต้องทด ซะหน่อยอะ คุณแม่นะคะ คุณแม่หนูอยู่ไหนภูมิใจไหมคะ แม่เห็นมงแล้วแม่ก็บอกมันไม่โดนใจคนขาย gift shop อย่างแม่เลย แม่ก็เลยเอามาให้หนูเลือกอีกสามอัน ก็เดี๋ยวเราจะใส่สลับกันไปเรื่อยๆอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรากลัวนางเอาปีกมา ฉันไม่ยอมหรอก ค่ะ ก็วันนี้ไงบทเป็นน้องอาร์ตคุณตำรวจสวัสดีค่ะ มีแต่เด็กๆใสๆดูได้จากเพลงนะคะ แล้วก็คนที่ร้องตามก็จะอินกับเพลงสมัยใหม่ ก็น่ารักใสๆเออ ฮะ อืม เพลงไม่รู้จักเลย เก่าไป จะอายุเท่าไหร่แล้วนะ ฮะเมาแล้วเนี่ยเมาแล้วไหนบอกว่าจะไม่เมาไม่เมางานเนี้ย เนี่ยเขาขึ้นเลยถ้าจะขึ้นนะขึ้นร้องเนี่ยเลยสามทุ่มเมื่อไหร่ฟังไม่รู้เรื่องสักคนเดียว